จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละออท้องถิ่น อยากกลับไปแนบซบไอดิน บ้านลำพึงคิดถึงเสมอ
เราเลิกกลัวเรื่องเผด็จการสักทีครับผมอยากให้เป็นเวลาของประชาชน
อั สดงอาทิตย์กล่าวลา
เขาอยากจะได้รัฐบาลของประชาชนครับ
คืบคลานมาคือคิดถึงเธอ
ผมมีความรู้สึกว่าสื่อมวลชนมักจะถามว่ากกต
คือเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ
เขาว่าไง ศาลรัฐธรรมนูญว่าไง ฝ่ายที่มีอำนาจว่าไง
บ้านลำพึงคิดถึงไม่สา
ผม ไม่ค่อยได้ยินมันถามว่าประชาชนเขาว่าอย่างไง
กี่ร้อนกี่หนาว
กกตเพียงแต่เป็นผู้จัดการ
กี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง
ให้มีการเลือกตั้ง ประชาชนเขาจะถามผมว่า เมื่อไหร่ครับ จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ
สู้ทนสร้างฝัน
นะคุณไม่เห็นถามว่ากกตว่าไงผมไม่ได้สนใจหรอกครับกกตเขาว่าไงแต่ผมอยากจะได้มีรัฐบาลที่ผมเลือกเข้ามา
ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปทมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา
จัดตั้งรัฐบาลแก้ปัญหาของผมครับ อันนี้ผมอยากจะสะท้อนให้สื่อมวลชน
รั้วชายคาที่แสนรื่นรม
ได้ไป สะท้อนความรู้สึกของประชาชนมากกว่าเรื่องของกกตซึ่งเป็นเรื่องเล็กครับ
ผ่านผู้พังเส สังสุดซอ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เรื่องของคนไม่กี่คนครับ
จะ
ประชาชนเจ็ดสิบล้านคนน่ะเขาอยากสะท้อนอะไรครับ
กลับไปเอาใจซ่อมแซ ม
ผมว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่ของประเทศเราวันนี้และปัญหาใหญ่ของประชาธิปไตยครับเราเลิกกลัวเรื่องเผด็จการสักทีครับ
กี่ร้อนกี่หนาว
มันควรจะหมดยุคของการฟังเผด็จการ
กี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง
ผมอยากให้เป็นเวลาของประชาชน เขาอยากจะได้รัฐบาล
สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม
ของประชาชนครับ
ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเสสังสุดโทม จะเอาใจ ซ่อมแซม